สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ถึงกับกรี๊ดเสียงหลง กรี๊ดเสียงหลง เบลล่า ราณี โพสต์นี้คนกดไลค์นับแสนกับของขวัญแบรนด์หรู วันแม่เพิ่งผ่านไป แต่ความอบอวลของความรักของครอบครัว พ่อแม่ยังคงอยู่กับลูกๆเสมอ เหล่าคนดังรวมถึงลูกๆ เริ่มทยอยโพสต์โมเมนต์น่าประทับใจ เช่นเดียวกันกับนางเอกดังเบลล่า ราณี นอกจากภาพครอบครัวสุดอบอุ่น ยังมีคลิปเซอร์ไพรส์ที่ทำให้เบลล่าร้องเสียงหลงออกมากับของขวัญแบรนด์หรู กระเป๋าหนังสีดำ อินสตาแกรมของเบลล่า 12 สิงหาคม เธอหยิบโมเมนต์ความประทับใจกับคุณแม่และครอบครัวมาโพสต์ เรียกว่าน่ารัก น่าชื่นชม นอกจากภาพแล้วยังมีแคปชั่นของเบลล่าระบุว่า โพสต์นี้คือ ทั้งวันแม่ วันแม่ของแม่ วันเกิดพี่ และวันเกิด อยากจะให้ My family is the best รักที่สุดเลย ปลอ ขำตรงคุณนีซื้อของให้ เนื่องในหนังบุพเพ2เข้าฉาย แต่ไม่รู้จะให้ตอนไหน เลยเลือกที่จะให้วันแม่ อย่างนี้ก็ได้ 55 ส่วนยายก็คือดูปฏิวัติรัตดารอหลานกลับจากถ่ายละครค่ะ เมื่อเลื่อนภาพไปท้ายๆจะเห็นคลิปที่นางเอกสาวลองกรี๊ดลั่นบ้านกับเซอร์ไพรส์กระเป๋าแบรนด์หรูนั่นเอง ตามราคาแล้วเป็นรุ่นเดียวกันอยู่ที่ 236,000 บาท ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ